สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2565 นะคะ ช่วงสายนิดนึงมาชม กระเจียวอุษาลำภูนะคะ อันนี้เป็นดอกแรกนะคะที่ ออกดอกนะคะ สีเขาจะสวยมากเลยให้ชมดอกนะคะ อันนี้ เวลาเขาโดนแสงแดดนะคะ ก็จะสวย คือเขาจะสวยทุกมิติทุกมุมมองที่เรามองอะค่ะ สีแดงสด นะคะ โตสวยมากเลย อันนี้มันเป็นการที่ เรามองผ่านเลนส์กล้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองด้วย สายตาจริงๆเนี่ย จะมองสวยมากค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็จะออกด้านข้างนะคะ เนี่ยจะแทงออกด้านข้างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาหลายต้นแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ เริ่มนะคะมีเก้าอี้มาไว้สำหรับนั่ง จิบกาแฟ นะคะแลดูอุษานะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ออกดอกนะคะ ยังไม่ได้ออกดอก ก็เริ่ม กำลังบำรุงอยู่ ต้นไหนสมบูรณ์แล้วก็ จัดออกมา ต้นไหนยังไม่สมบูรณ์ก็ใส่ ถ่านทุบละเอียดลงไปนะคะ เขาจะได้ไม่เป็นเชื้อรา เพราะว่าตอนนี้เป็น หน้าฝนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะคะ แล้วก็ ที่เห็นข้างบนนี้ก็คือ ต้นเคราฤาษีละค่ะ อันนี้เราจะวางในลักษณะแบบนี้นะคะ พอดีเราทำเป็นชั้นวางนะคะ ทำเป็นชั้นวาง เวลาเขาออกดอกเนี่ย ก็จะมองเห็น สวยนะคะ ก็จะเรียงกันสวย แต่ตอนนี้ เพิ่งตรงเนี้ยมีอยู่ ดอกเดียวนะคะ บานอยู่แค่ดอกเดียวก่อน แล้วก็จะมีแคร่วาง นะคะ นั่งสบายๆนะคะ ต้นไหนที่ มีความ สมบูรณ์นะคะ จะอยู่ที่กระถาง ที่เป็น เขาเรียกว่าโอ่งถังโอ่งมังกรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ เพราะว่า เป็นหน่อพันธุ์ที่อายุเยอะแล้วนะคะ ที่อยู่นะคะ เราจะให้ชม อันนี้คือต้นที่ขุดมาเมื่อวานที่ขุดจากแปลงมาลงนะคะ เห็นว่า เขาจะแบบ ใหญ่นะคะ เนี่ยก้านสี แปลกนะคะ ทรงใบก็สวยนะคะ ทรงใบก็สวยมากเลยนะคะเนี่ย เขาจะมีทรงใบสวย การแผ่ นะคะ คือนอกจาก ดอกเขาแล้วนะคะเราก็สามารถชมใบในการนี่ของเขาด้วย อันนี้เป็นต้นชงโคสามสีอยู่ตรงทางเข้าอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะ เนี่ย เขาก็จะย้อยลงมาแบบ ใกล้ๆเลยค่ะสามารถ ชมได้อย่างใกล้ชิดเลย เนี่ยเขาก็จะมีฝักขึ้นมาฝักเล็กๆนะคะ อันนี้ ก็จะเป็น ต้นอะไรไม่รู้ ไปเที่ยวบ้านญาติญาติเอาฝากนะคะ อันนี้ก็เริ่ม นะคะ นี่ จะดูไปเรื่อยๆค่ะอันนี้เป็นแปลงเล็กนะคะยังไม่ขึ้น มากนะคะก็ทยอยกรกฎาน่าจะขึ้นเยอะเพราะว่าบางคนที่ได้หัวไปเนี่ยก็ยังไม่งอกก็มี ยังไม่ถึงเวลานะคะไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็สวยนะคะทางนี้สวย ให้ดูก้านแดง ทรงของก้านแดงต้นก้านแดง นะคะ อันนี้ก็ก้านแดงคู่เลยนะคะ นี่ ก็กำลัง อยู่ประมาณนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงโน้นก็คือ ใบเขาจะยาว พอยาวปุ๊บโดนฝนเมื่อวานนี้ โดนพายุนะคะพายุถล่ม ก็เลยต้องใช้เราก็ต้องใช้ไม้ไผ่อะค่ะดามไว้ ไม่งั้น ต้นเขาก็จะโค่นล้มนะคะ เนี่ย ก้านเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะการออกก้าน การนับบางที เราจะนับตรงนี้ด้วยนะคะ นับตรงนี้ด้วย จำนวนกลีบใบนะคะการเลี้ยง ก็จะ ประมาณกลางๆมิถุนายนนะคะถึงจะเริ่มทยอย ออกดอกกันเยอะ อันนี้ก็จะ ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ได้ชมตลอดเพราะว่าแต่ละดอกที่ แทงดอกออกมาเนี่ย ก็จะมีอายุอยู่ได้ตั้ง3เดือนนะคะ3เดือนค่ะ ต้นนี้ก็คือ ก้านแดงค่ะก้านแดงสวย ช่วงใบของเขาจะยาวนะคะยาวยาวมาก เนี่ยค่ะยาว สวยสีสวยค่ะถ้าเกิดเขาได้อยู่ในที่ที่แบบอากาศดีบรรยากาศดีนะคะ ก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะ ส่วน นี่ก็คือ แปลงนี้ต้นใหญ่นะคะ แรกๆเลยก็คือขึ้นต้นนี้ แล้วเขาก็แทงดอกนะคะแทงดอกออกมาเมื่อวานนี้เอง นะคะ นี่ค่ะ ก็น่าจะดอกโต แล้วก็จะมีอีก นี่อีก นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ผ่าขึ้นมาตรงกลางนะคะ ดอกใหญ่นะคะ จะดอกใหญ่มากเลย เพราะว่าเขาเป็นต้นที่ คือดอกที่เกิดจากต้นใหญ่ ดอกเขาก็จะใหญ่นะคะ เรามาลุ้นกัน ต้นนี้ก็ใหญ่นะคะ ใหญ่ดูลำต้นของเขา ดูที่โคนต้นนะคะจะใหญ่มากนะคะ อันนี้ ถ้าจะ อายุก็คงจะ หัวพันธุ์ของเขาก็คงจะ10 ปีขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็โดนฝนเหมือนกันค่ะเนี่ยเราก็ต้องใช้ หาไม้นะคะไม้ตอกค้ำเอาไว้ นี่ค่ะ เวลาขึ้นเขาก็จะขึ้นมาตรงกลาง แบบนี้นะคะ ค่ะ จะลักษณะเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนดอกบัวเลยค่ะ นี่นะคะเหมือนดอกบัวค่ะ ตรงนั้นก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมาแบบดอกบัวค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะพัฒนาการของ ดอกของเขานะคะ ว่า เขามีความสวยงาม ยังไงนะคะ ให้ดูมีความสวยงาม นะคะยิ่งโดนแดดยิ่งมีแสงนะคะถ้าเวลามีแดดส่องเข้าไป แสงจะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวรออีก 4-5 วันนะคะจะได้ชม ดอกที่เขา บานนะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ